มันก็เท่าถอนออกมาแล้วมันก็สิได้ระยะห่างพอดีเลยนะ นี่เนาะสวัสดีค่ะกลับมาพอกันคือเก่าเนาะคลิปนี้นะคะแม่จอยสิพามาหว่านกวางตุ้งเนาะผักกาดกวางตุ้งนะคะ แบบที่บ่มีดอกเนาะแบบนี้นะคะแต่ถ้าว่าเฮาเก็บไว้ดนๆเดี๋ยวมันสิออกดอกเองแล้วมันก็สิมีแต่ดอกการดอกยาวๆเนาะ นะคะเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งถ้าเกิดเป็นพันธุ์ที่แบบมีดอกอยู่แล้วมันสิออกดอกไวต้นมันน้อยๆมันก็สิออกดอกแล้วเนาะมันก็สิบ่งามนะคะเฮาก็เลยต้องหว่านกวางตุ้งตัวนี้ เพื่อที่ว่าสิเก็บกินดอกมันก็ได้หรือว่าสิกินต้นเป็นใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้เนาะมาหว่านกันหน้าแล้งนะคะหน้าแล้งเฮาหว่านแบบใดเนาะมันจังสิงามเนาะผักหน้าแล้งนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาหว่านกันเลยเนาะ เฮาก็สิหว่านหนาๆแน่จักหน่อยนะคะ แบบ ถ้าเกิดว่าเฮาหว่านห่างมันก็บางที่มันก็บ่ออกมันยังมันสิห่างเกินไปเนาะเฮาหว่านหนาๆแล้วเฮาก็ค่อยมาถอนออกทีหลังนะคะสิถอนไปปลูกบ่ได้นะสิปลูกได้อยู่นอกจากว่าเฮามีสแลมกลางบังแดดให้เนาะถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีสแลมกลางบังแดดเฮาสิถอนไปปลูกบ่ได้นะคะเพราะว่ามันสิเหี่ยวแห้งเพราะว่าแดดมันแห้งมันเป็นหน้าแล้งเนาะ มันก็เลยแบบบ่สามารถที่สิถอนไปปลูกได้เฮาหว่านหนาๆไว้แล้วก็ ถอนทิ้งนะคะบ่ถอนทิ้งก็ถอนแบบถอนไปกินแบบนี้เนาะต้นน้อยมันนะคะ เม็ดก็สิเป็นนี้ก็หว่านลงไปเลยนะคะบ่ต้องย่านมันหนาเนี่ย หนาก็สร้างมันเพราะว่าเฮาสิถอนออกอยู่เนาะเฮาก็ถอนถ้าต้นน้อยมันเฮาก็ถอนกินถอนเป็นแบบ ไปขายก็ได้ค่ะขายเป็นต้นน้อยน่ะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาหว่านหนาแล้วเฮาสิถอนไปปลูกเนี่ย มันก็ ปลูกบ่ได้มันเหี่ยวแม่จอยปลูกแล้วค่ะแม่จอยลองปลูกแล้วมันเหี่ยวไปเลยอ่ะถึกแดดแค่ครึ่งมือก็เหี่ยวเลยนะคะ แม่จอยก็เลยเฮ็ดแบบนี้คือหว่านหนาๆแล้วก็ถ้ามันมีต้นน้อย หลายๆอ่ะก็ถอนทิ้งเนาะถอนออกนะคะ ก็หว่านแบบนี้แหละค่ะแม่จอยก็หว่านแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะเนี่ยก็หว่านโรยลงไปเลยนะคะ เห็ดมือเฮาแบบนี้มันก็สิบ่หนามันบ่หนามันสิบ่หนาเป็นกระจุกนะถ้าเฮาเห็ดแบบนี้นะคะ ร่อนๆไปแบบเนี้ย แต่ถ้าเฮาหว่านผึกลงไปแบบนี้เลยมันสิเป็นกระจุกนะคะ ถ้าเฮาบ่อยากให้เป็นกระจุกเฮาก็ต้องแบบ ร่อนๆๆๆๆๆไปนะ นี่เนาะ <coughs> นี่นะคะ แบบร่อนๆมือเฮาไปเป็น มันสิบ่เป็นกระจุกมันสิเป็นระยะพอดีเนาะ นี่ก็หว่านแบบนี้นะคะแล้วก็ เฮากระโถนถ้ามันขึ้นมาแล้วมันหนาเฮากระโถนเดี๋ยวแม่จอยสิพาไปเบิ่งแปลงที่แม่จอย หว่านไว้แล้วเนาะหว่านไว้แล้วแล้วก็ถอนต้นน้อยออกแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ นี่นะคะเป็นกวางตุ้งที่แม่จอยหว่านเมื่อกี้แหละ ที่แรกมันเฮาหว่านขึ้นมามันก็หนาเนาะก็หนาแห้ง ก็มีต้นข้าวโพดแซม <laughs> เนี่ยเฮาก็ถอนออกนะคะเนี่ยเฮาก็ไล่ถอนออก กะช่วงระยะห่างมันก็สิได้แบบนี้พอดีนะคะถ้าเกิดว่าเฮาเอาไปปลูกมันสิเหี่ยวมันสิบ่คืนมันสิตายเนาะนี่อันนี้เป็นแปลงที่แม่จอยหว่านไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วมันก็ขึ้นมาหนาคือกันแม่จอยก็มาไล่ถอนออก กะต้นน้อยที่เฮาถอนออกเฮาก็ไปแกงกินได้ไปลวกกินได้คือกันนะคะ นี่มันก็เฮาถอนออกมาแล้วมันก็สิได้ระยะห่างพอดีเลยเนี่ย นี่เนาะนะคะ <coughs> นี่เห็นบ่มันอันนี้กำลังใส่ขี้หมูไปเมื่อวะ2 มื้อแล้วนะคะ แม่จอยใส่ขี้หมูไปนี่ มันก็สิได้ระยะห่างของมันพอดีถ้าเกิดมันถี่แล้วเราก็ ค่อยๆมาไล่ออกต่อมัน บางทีต้นมันน้อยแห้งเราอาจสิบ่ฮู้ว่ามันถี่หรือไม่ เฮาสิถอนประมาณเดี๋ยวสิบอกนะว่าประมาณใดเฮาค่อยถอนออกได้เนาะ ประมาณเฮาหว่านขึ้นมาได้ต้นมันได้ประมาณนี้เดี๋ยวมีเม็ดมีจอยมีต้นน้อยสำรองหว่านไว้ เนี่ยต้นมันได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย เฮาก็ค่อยมาไล่ถอนออกนะคะ ถอนออก บ่ให้มันถี่เกินมาถ้ามันถี่เกินแล้วต้นมันสิน้อยแล้วมันสิเหลืองมันก็สิบ่งามเนาะเฮาก็ค่อยมาไล่ถอนออกถอนออกให้มันเป็นต้นห่างมันสิได้ต้นใหญ่ ดอกงาม เนี่ยอันนี้มันเป็นที่แม่จอยหว่านใส่ซับใส่เนาะมันบ่ขึ้นนะ เนี่ยเห็นบ่มันขึ้นมาที่แบบนี้นะคะเนี่ย ที่แบบนี้เฮาก็มาไล่ถอนออก เฮาสิเริ่มถอนตั้งแต่ต้นขนาดนี้ก็ได้หรือว่าใหญ่กว่านี้จักน้อยเฮาจังไล่ถอนก็ได้เนาะบ่เป็นหยังนะคะเนี่ยเห็นบ่ถ้าเฮาถอนออกแล้วมันก็สิเป็นต้นใหญ่แบบนี้นะคะเนี่ย นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการปลูกผักคะน้าก็เฮ็ดแบบนี้ได้นะคะ ปลูกผักหน้าแล้งเนาะบอกว่าสิเป็นผักหยังนะคะแม่ถ้าหน้าแล้งแม่จอยสิเฮ็ดแบบนี้หว่านทางหว่านที่บ่แม่นว่าเชิงที่เอาหว่านหนาไว้ก่อนหน่อยนึงแล้วก็ค่อยมาถอนต้นน้อยออกเนาะเพราะว่าถ้าหว่านหนาแล้วถอนไปปลูกคือจังหน้าที่เฮาปลูกหน้าหนาวหนาวหนาวละ มันสิตายนะคะมันสิเหี่ยวเพราะว่าแดดช่วงนี้มันแดดแห้งแค่ครึ่งมื้อนี่ หากเฮาถอนไปรากมันทุกอย่างมันขาดแล้วเนาะกว่ามันสิฟื้นโตมันก็เรียบร้อยแล้วนะคะตายเรียบร้อยแล้วแดดแค่ครึ่งมือเผาแค่ครึ่งมือนี่ก็ตายแล้วเราต้องเห็นวิธีนี้คือถอนออกนะคะ พอเราถอนออกแล้วมันก็สิได้ระยะห่างพอดีเลยบัดนี้ นี่เนาะมื้อนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่แม่จอยเอามาแชร์ให้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่สิปลูกผักหน้าแล้งกันลองปลูกแบบเฮ็ดวิธีแบบแม่จอยก็ได้เนาะ ก็ลองเบิ่งนะคะนี่ ถ้าเฮาบ่ได้เคลื่อนย้ายมันสิโตไวได้ เพราะว่ามันถ้าเฮาถอนไปก็กว่ามันสิมาสร้างใหม่เนาะสร้างรากสร้างหยังก็ใช้เวลาโดนแต่ถ้าแบบนี้มันเฮาบ่ได้ถอนปล่อยมันไว้อยู่แบบนี้มันก็งามไปเลยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาแชร์ให้สำนีก่อนหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะแม่จอยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งไว้พร้อมเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่มาอัปเดตให้เนาะสำหรับมื้อนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเอามาฝากไว้สำนี้ก่อนเนาะไว้พบกันคลิปหน้านะคะก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งกดเข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งคลิปของแม่จอยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ